เฮ้ย10 10ช่องหนึ่ง10ช่องหนึ่งได้วายต่อ โอ้โห ยังไปต่อได้ ยังถูๆไถ่ๆไปต่อได้นะคะ สาวถ้ำไหลน้อง bet 3ได้มา145 บาท สวยงามถือว่าคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอกับแคทลี่เหมือนเดิมอีกแล้ว คลิปนี้นะคะแคทลี่มากับสาวถ้ำเหมือนเดิมลูกรักลูกใจค่าย PG ของเรานะคะคลิปนี้ทุนมา100 บาทสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจช่วงสิ้นเดือนก็จะใช้ทุนแบบคอนเทนต์ทุนน้อยๆ20 50 100 200ประมาณนี้นะคะเพราะว่าสิ้นเดือนแต่เราจะไม่ยอมสิ้นใจเด็ดขาดเพราะว่าแคทลี่มันเป็นนักสู้นะคะเว็บที่แคทเล่นอยู่เป็นเว็บเมซี่บูนะทุกคนเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำที่สำคัญไม่ต้องทำ turn ด้วยและยิ่งที่สำคัญไปยิ่งยิ่งกว่านั้นในกลุ่มนะคะทุกคนในกลุ่มแคทลี่กับบอยวันวันแล้วก็ไอติมนะคะจะเป็นกลุ่มรวม3คนจะมีกลุ่มรวมยูทอยู่เนี่ยเพราะว่ายูทแต่ละคน FC แคทลี่แต่ละคนในกลุ่มใครแตกใครปังเกมไหนมาเขาจะส่งลงกลุ่มบอกกันตลอดซึ่งทุกคนถ้าเข้ากลุ่มมาแล้วทุกคนสามารถดูในกลุ่มเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นเว็บเมซี่บูได้เลยว่าเนี่ยแต่ละคนเขาแตกเขาปังเกมไหนกันมาบ้างเราจะได้ไปตามนะคะแล้วแคทลี่ต้องบอกเลยว่าแต่ละเว็บการแตกไม่เหมือนกันแต่ละเว็บการแตกไม่เหมือนกันแน่นอนแคทลี่คิดว่างั้นนะซึ่งแคทลี่ไม่ใช่นักโปรแกรมเมอร์หรือนักเขียนโปรแกรมนะคะแต่ก็เดาทางเอาจากที่แบบ เดาเอาอะก็เดาแหละทุกคนโอเคไหมใครนึกถึงหน้าแคทลี่อยากลองเล่นเว็บเมซี่บูวันไหนก็ตามแคทมาได้เลยนะคะเดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์ทางสมัครเว็บกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้โอเคอัพเป่าแล้วมันเริ่มเล่นเกมเราดีกว่าทุน100 bet หนึ่ง bet หนึ่งเลยละกันเปิดโบไปเลยเปิดโบไปเลยเปิดโบไปเลย ไหลให้มันดีๆด้วยนะ ไหลให้มันดีๆด้วยนะ โอ้ โอ้ เจ๊แถวโอ้โหโอ้โห อุ้ย bet หนึ่งไหลนอกเยอะจังเลย พี่ชาย bet หนึ่งไหลนอกดีมากแม่ สวยนะเนี่ย bet หนึ่งไหลนอก61อะเต้า เออ bet หนึ่งไหลนอก61อะไอ้เต้า เอาดี อีกจักโบะไหมล่ะอีกจักโบจะมะเอ๊ะคำว่าโบจะมะมันมาจากไหนวะ แคทได้ยินมาจากผู้ใดเนาะ โอ้โหย โอ้โหฮ่าฮูฮ่า เอ้าสวยดิ สวยสิครับ สวยสิครับเข้าฟรี bet หนึ่ง มาต้องปังแล้วนะ ต้องปังแล้วนะ ไปกันต่อครับ bet หนึ่งดูซิได้เท่าไหร่ เฮ้ยช่วยชีวิตแคทลี่ด้วยมันเป็นช่วงสิ้นเดือนพี่ตั้ม ช่วยชีวิตแคทลี่ด้วยมันสิ้นเดือนนะแคทลี่จะไม่ยอมสิ้นใจคือสวย สวย สวย โอ้โหสวยมากวายแบบกระจุยกระจายมากทุกคน เฮ้ย bet หนึ่งเขา free game ได้มา75 บาททุกคนดอกเมื่อกี้วายโคตรสวยวายแล้ววายอีกวายหนึ่งตัวเบิ้ลไปวายสองตัววายโอ้โหแบบ double โคตรวายอะ ว้าว ว้าวพี่ตั้ม อีก3หมุนคุณภาพมาทุกคนเรามาลุ้นกันดีกว่า เรามาลุ้นกันต่อดีกว่าอีก3หมุนคุณภาพ โอ้โหเขียวแถวสองเสียดายมากเมื่อกี้ อุ้ย111ตองหนึ่งไปเลย ตองหนึ่งไปเลยครับตองหนึ่งไปเลยครับ เฮ้ยมาดีนะเนี่ย มาดีนะเนี่ยว่าไม่ได้นะ มาดีนะว่าไม่ได้นะ เอ้ย bet หนึ่งเข้าฟรีได้มา163 บาทไอ้เต้า ไปกันต่ออย่างต่อเนื่อง ไปกันต่ออย่างต่อเนื่องคลิปนี้แคทจะไม่ซื้อนะคะคลิปนี้แคทไม่ซื้อนะ เพราะว่ารู้สึกว่าลายเกมมันเพี้ยนๆนะคะ ไป bet สามต่ออีก30หมุนไปเลยอย่าหมุนทิ้งก็พอขอแค่นั้นแหละมาดีนะเนี่ยโอ้โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตุกตัก มันล่อซื้อแคทลี่มันจะเอาของแคทคืน มันจะเอาของแคทคืนทุกคน เออ โอ้โหน้ำเงินแถวสาม เจ็บใจ เจ็บใจจริงๆ เจ็บใจจริงๆ ไปไหลต่อเดี๋ยวจะเพิ่มไป bet 5แล้วก็ bet 7ต่อเลย เฮ้ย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 10ช่องหนึ่ง10ช่องหนึ่งได้วายต่อ เฮ้ย ยังไปต่อได้ ยังถูๆไถ่ๆไปต่อได้นะคะ สาวถ้ำไหลน้อง bet สามได้มา145 บาท สวยงามถือว่าไม่ทุเรศทุกคนถือว่าไม่ทุเรศ ไหลนอก bet สาม ไป เราไป bet ไหนกันต่อดีล่ะครับ bet ห้าสิครับรออะไรล่ะ bet ห้าสิครับ อีก30หมุนแล้วเดี๋ยวเดินโอ้ยจะอีกละแล้วเดินหน้ากันต่อ แล้วเดี๋ยวเราเดินหน้ากันต่อ เราจะไม่ถอยหลังนะครับ เราจะไม่ถอยหลังนะ ทุน100ตอนนี้ก็คือ เฮ้ยใจจริงอยากได้สัก1,000อะทุกคน ไม่รู้จะถึงไหมนะไม่รู้จะถึงหรือเปล่า อะไรครับ เสียใจจัง เคแถว2มาดิ ไหลอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้มาดีขนาดนั้นนะคะที่ทุนเราฟูฟุ้งขึ้นมานี่น่าจะเป็นเพราะ bet หนึ่งที่เข้าฟรีเมื่อกี้ตั้ง150 170ดูอันนี้สินะ ต้องงั้น ไหลนอก bet 5อีก1ดอก ไป bet 10เลยไหมล่ะ ใจร้อนน่ะ bet 7ก่อนดีแคทลี่ รีบไปไหนอ่ะ จะรีบไปไหนอ่ะจริงๆก็ควรถอนได้แล้วนะทุกคนทุน100เนี่ยบวกมาแคทอยากได้สัก800แล้วกันอะถ้าไม่ถึง1,000น่ะ มาให้แคทหน่อยไม่ได้หรอ จิบน้ำก่อน อย่างต่อเนื่อง ไปอย่างต่อเนื่อง ไล่อะมีไวก็ไม่ได้ใช้ เนี่ยมันจะจ่ายช่วงต้นๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะไม่จ่ายให้เราละ เพราะว่าเราเพิ่ม bet ด้วยไงประเด็นน่ะมันหาโอกาสสูบซวงเราอยู่ โอ้โหเคช่องหนึ่งไม่น่ามาเปล่าเอ้ยมีไวไหล น้ำเงินเขียวแถว2มาต่อเลยเอ้ย10แถว3มาต่ออีดอกอู้ อุ้ย bet 7ไหลนอกมา350 บาทไอ้เต้า ต้องงั้นดีวะ มันต้องงั้นดีทุกคน ไหลนอก bet 7แคปลงกลุ่มแป๊บ ไปกันต่ออีกนิดนึงโอ้โห800 800นี่น่าถอนได้แล้วนะเนี่ย800นี่น่าถอนได้แล้วนะเนี่ยทุกคน โอ้ โอ้ อู้อู้อู้ อู้ตะเถน ขอลอง bet 3เอ้ย bet 2หน่อยมาอีก10หมุนนะเดี๋ยวแค่ถอนละ โอ้โหยังไหล ยังไหลแบบเขาเรียกว่าเรื่อยๆทุกคนยังไหลเรื่อยๆ โอ้ยล่วงแล้วพอแล้ว เราล่วงจะไป700แล้วเมื่อกี้ดีนะไหลมาทุกคนใครอยากตามได้เลยนะคะสำหรับเว็บเมซี่บูไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ที่สำคัญอย่าลืมเข้ากลุ่มแคทด้วยนะคะใครตามเว็บเมซี่บูมาแคทลี่ขออวยพรให้ทุกคนเฮงๆปังๆได้ถอนกันทั่วหน้านะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ